ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกมฆ่า BOSS กันนะครับ นะ ก็ผมเพิ่งเข้าไปดูเว็บมา ก็เข้าเว็บนี้ได้เลยนะ พิมพ์เนี้ย ดอท คอม ไป หมั่นไส้เหรอไอ้สัตว์บ่นนักเหรอฮะบ่นนักเหรอบ่นนักเหรอไอ้ BOSS ไอ้ BOSS เฮียเอาอะไรนักหนาพังแทงยัดปากแม่งเลยกระทืบอีกอือหือเกมนี้ซึ่งเป็นเกมระบายความเครียดได้โดยตรงเลยนะเนี่ย อะไรต่อดี นั่งฟังเพลงต่อเก็บศพต่อ อันนี้ผมปิดซาวแล้วนะ มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องมโน มึงไม่ต้องมาพูด อ่า แทงซะเห็นเลือดเลย เข้าเว็บนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับ นะ ก็ผมก็มาแนะนำเฉยๆแหละไอ้ BOSS ผนัง มึงไม่ต้องมา มึงไม่ต้องมาพูดบ่นใส่กู วิ่งดี โอ้โห โอ้โห ถลายวะนี่ ยังจับ โอ้โห โหดสัตว์ โหดเกิน โอ้โห เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมครับ ก็ใครๆก็เครียดๆกันนะ ในตอนเรียนนะก็เลยหาอะไรมาคลายเครียดนิดหน่อย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เครียดอะ โอ้โห ทะลุกำแพง โหดสัตว์ โหดเหี้ย โหดเกิน แต่ก็สะใจดีนะ ต่อต่อต่อ นกนกนก อะไรที่ยังไม่ได้ใช้อีกวะ ไม้กอล์ฟเหรอ ไม่เอา ไม้กอล์ฟมันไม่โหด ไตเกะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรอะ อ้าว รู้สึกว่าเราจะข้ามมันไม่ได้ อย่าบอกนะ อะไรอ่ะ เออ <laughs> อ๋อให้กดอีกทีนึง โอ้ โอ้โหดสัตว์ โหดสัตว์ แม่ทำหน้าละลื่นเลยใช่ไหมโอ้โหโหดสัตว์เนี่ย โอ้ตายแล้ว ไงต่อ เอ๊ะ หัวขาด มึงจะชิลกันมากกันไปเหรอไอ้เหี้ย โอ้โหโคตรชิลอะไอ้ทีหนึ่งไอ้อีกอันหนึ่ง มึงมานี่ ต่อยต่อยต่อยอืมอืมสิทธิ์บัวขาวปิดปาก แหมกูจะบวบบวบมึง เฮ้ย โอ้โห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  ลาก่อนเจอกันว่าจะต้องการ ไอ้เหี้ย เอาเก้าอี้มามาฟังเพลง โง่เกินไปละ อื้อหือ อันนี้อะไรวะให้ทำอะไรได้บ้างวะ <laughs> ติดติด ติดติด โอ้ ยังจับหัวมันมาได้เหรอวะเฮียโหดอะโหดมากเกินไปนะมึงอะ โอ้โหเละ อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ยเขาอยากดูแม็กว่ามันแม็กมันทำอะไรได้แม็กอะ เอาแม็กกัน มึงเอามาตีกูว่าเอามายิงได้กว่าไหม โอ้โห เล่นเกมด้วย เฮียแม่งเล่นเกมสัตว์เฮีย ฟังมึงฟังเพลงตั้งนานมึงเพิ่งมึงเรื่องมึงเพิ่งนึกได้นะว่ามีคอมอยู่ อือหือ ไอ้ห่าน กระต่าย เอ้ย กระต่ายหน้าอื่นนี่หว่า เอา กระเป๋าหน่อย อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโหดโหดไปแล้วมึงสั่งอะไรนักหนาฮะสั่งสั่งนักเหรอฮะ เอาละ หืม โอ้สั่ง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 งานอือหือ เห็นแล้วมันขึ้น เฮ้ย ฟังเพลงต่อดีกว่าแกเซ็ง เฮียโหดสัตว์อือหือ โอเคใครอยากเล่นก็มาเล่นกันนะครับ ก็ที่อยู่พิมพ์นี้ไปเลย dot แล้วต้องลงท้ายด้วย ดอท คอม นะครับ เอาล่ะครับเท่านี้แหละ เจอกันไม่ใช่ต้องการ สวัสดีจ้ะ